အားလုံးပဲမင်္ဂလာပါสวัสดีค่ะทุกท่านสิริแอดมินเพจ About Myanmar นะคะ และในวันนี้เนี่ยสิริกำลังจะไปงานครบรอบ 4 ปีของบริษัทลูกค้าสิรินะคะ ซึ่งอยู่ในประเทศพม่าเมืองย่างกุ้ง ก็จะพาไปดูว่าออกงานอีเวนต์เนี่ยมันเป็นอะไรยังไงบ้าง และรอบนี้เนี่ยเดี๋ยวจะมีลูกค้าคนไทยของสิรินะคะ เขาก็จะมาร่วมงานด้วยเขาก็ได้รับบัตรเชิญเหมือนกันสิริก็จะเดี๋ยวไปรับเขาไม่ใช่สิริไปรับเขาเดี๋ยวมีคนขับรถไปรับนะคะ แล้วก็มาที่โรงแรม ส่วนดิฉันนั้นแต่งตัวเอาไว้นะ ไปถ่ายรูปที่โรงแรมก่อนนะคะ อันนี้คือลุคที่จะไปถ่ายรูปที่โรงแรม เสร็จปุ๊บเปลี่ยนเสื้อแล้วค่อยเข้างาน ไปดูกันค่ะ โนโวเทลเนี่ยนะสิริพูดตามตรงเลย ไม่ชอบเลยอะ่ะ คือห้องราคาคืนละสักประมาณ 2,000 กว่าๆพอๆกันกับโรงแรมอื่น โรงแรม 5 ดาวที่อื่น อย่างเช่น Pan Pacific หรือ Melia อะไรอย่างเงี้ยเนี่ยก็ประมาณ ถ้าคิดเป็นเงินไทยก็คือ 2,000 นิดๆหรือ 2,500 อะไรประมาณนี้ ราคาพอๆกันเลย แต่ว่าห้องที่นี่เนี่ยจะเล็กกว่ามาก แล้วก็เนี่ยคาเฟ่มันก็จะอยู่ข้างล่างใช่ไหมคะมีคาเฟ่อ่ะมีอาหารนิดๆหน่อยๆเน็ตก็ เน็ตมากบอกเลยนะห้องก็เล็กราคาก็แพง แล้วคือแบบ นี่ไม่ได้อยู่ในตัวเมืองด้วยอ่ะ ไม่พอใจ สิริสั่งดอกไม้เอาไว้ให้นะคะ แสดงความยินดีครบรอบ 4 ปี โอเค จะไปถ่ายรูปแล้วค่ะ ตากล้องดิฉันโทรมาแล้วค่ะ ไปค่ะ ตอนนี้ถึงแล้วนะคะ เดี๋ยวเข้าไปในงานกัน ข้างๆสิริเป็นดารานะ ใส่เสื้อสีส้ม นี่นั่นแหละ เนี่ยสีส้มเห็นไหมแอบถ่าย ข้างๆนี้เป็นเจ้าของนะ เดี๋ยวแนะนำ ใหญ่ไหมอ่ะ สวัสดีค่ะไอ้สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
แค่นี้แหละจบ และนี่ก็คือของสินค้าคนไทยนะคะ
Maruisu Corporation Team.
To begin with, I'm very honored to attend.
ကိုပြပေးပါခင်ဗျ။
ใครอะ
You have been seen the value of what Rusol is doing. Rusol speaks.
ထားတဲ့ product counter များမှာလာရောက်ပြီးတော့မေးမြန်းနိုင်ပါတယ်ဆိုတဲ့အကြောင်းသတင်းကောင်း
ก็จบไปแล้วนะคะกับ 1 วันไปงานอีเวนต์ของคนพม่าเป็นยังไงบ้างคะเนี่ยสิริเล่าให้ฟังนะว่า คนนี้เนี่ยคนที่เป็นเจ้าของเนี่ยอายุแค่24 เองนะเอออีนี่อายุเท่าไหร่27 <laughs> แต่ว่าเขาเป็นคนที่แบบว่าน่ารักนิสัยดีมากๆเออถ่อมแบบใดๆก็ว่าไปคือสุดยอดเป็นคนที่น่าคบคนหนึ่งเลยเป็นคนพม่าที่น่าคบคนหนึ่งเลยนะแล้วในงานเนี่ยก็จะมีทั้งพวก supplier buyer ใดๆอะไรก็ว่าไปแล้วก็ ซัพพลายเออร์เนี่ยส่วนใหญ่แล้ว ไม่ใช่ส่วนใหญ่สิก็จะมีญี่ปุ่นเกาหลีแล้วก็ไทย ในงานเนี่ยก็จะมีดาราด้วยนะคะมีดาราแล้วก็มีคนดังคนนี้อ้าวใช่อ่ะใช่ <laughs> ก็นั่นแหละค่ะก็ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์มากันได้นะคะแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะจ้าจ้า จับวาย